ยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครมิอาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงจำต้องพลากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้คนดูอยู่ในโลกา สิ่งนำภาพติดตัวมีแต่สัวกับดี เมื่อเรารู้เฉกเช่นนี้แล้วขณะที่เรามีลมหายใจ ทำไมเราไม่มาเสริมสร้างบารมี เอาความดีใส่ตนขณะที่ยังมีลมหายใจ ใช้กำลังของตน แต่เมื่อวันใดที่เราสิ้นชีพไฟชนให้คนอื่นมาซอยเฮา
บ่แม่นคนละยี่ห้อเออ
เรายังมีลมหายใจอยู่เดี๋ยวนี้ เอากำลังของตนซอยเจ้าของ อยากไปใส่อยากเก็บยังอยากกินยังอยากเล่นยังทำอะไร เพราะเรามีแรงใช้กำลังของตน แต่วันใดเมื่อเราสิ้นชีพไว้ชนให้คนอื่นมาซอยบ่แม่นบอก เบิดแห้งไป เขาก็อยู่แล้วแต่เขาสิไปใส่ ดังนั้นเมื่อเรารู้อยู่อย่างนี้ เข้าใจอย่างนี้แล้วนี้แหละถึงบอกว่าเรามาเสริมสร้างบารมี อันที่สองมาให้กำลังใจในความสามัคคีของหมู่คณะ ชาวบ้านนาเยีย ชาวอำเภอนาเยีย โดยเฉพาะวัดป่านาเยียจัดงานทุกปี ถ้าไม่มีความสมัครสมานสามัคคีจะจัดได้อย่างนี้หรือ เงินมาสั่นได้คนละหมื่นหรือไม่เขาไม่ออกได้หรือหมื่นหนึ่ง